ลุ้นเปิดตัวในไทย Toyota Hilux SUV ไซส์มินิ Compact ต้นแบบพื้นฐาน Hilux กระบะแชมป์ สวัสดีแฟนๆทุกท่านนะครับ หลังจากที่ Toyota Hilux นะครับได้ปล่อยภาพทีเซอร์สำหรับ SUV ไซส์มินินะครับ แล้วก็มีการเปิดตัวนะ เมื่อวันที่ 15 ตุลา 2024 ที่ผ่านมานะที่อินโดนีเซีย โดย Toyota อินโดนีเซียได้เปิดผ้าคลุมอย่างเป็นทางการสำหรับ Toyota Hilux Rangga หรือว่า Hilux Champ ในประเทศไทย เวอร์ชั่นผลิตจริงและจำหน่ายจริง โดยมีให้เลือกเพียงรุ่นฐานล้อสั้น 2,750 มิลลิเมตรมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรเทอร์โบ 149 แรงม้า และเครื่องยนต์เบนซิน 2.8 ลิตร 138 แรงม้า นอกจากนั้นยังมีการเปิดเผยรถต้นแบบอเนกประสงค์ที่สร้างขึ้นบน Hilux Rangga โดยใช้ชื่อเรียกสั้นๆว่า Hilux Rangga SUV Compact Toyota Hilux Rangga SUV Compact เป็นการนำเอา Hilux Champ รุ่นฐานล้อสั้น มาดัดแปลงโดยการเพิ่มห้องโดยสารด้านหลัง ออกแบบตัวถังให้มีประตูด้านข้างและประตูท้าย เพื่อรับรองการเข้าออกแถวที่ 2 และแถวที่ 3 โดยจำนวนผู้นั่งจะมีผู้โดยสารทั้งหมด 7 ตำแหน่ง และตกแต่งด้วยวัสดุสีทูโทนเขียวตัดดำ เสริมความดุเล็กน้อยด้วยล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้ว รัดด้วยยาง AT ขนาด 215/70 R16 ถือว่าเป็น SUV ขนาดเล็กแล้วก็ไซส์มินิ ในส่วนของภายในยกชุดมาจาก Hilux Rangga ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหน้าปัดหน้าจอเรือนไมล์พวงมาลัย รวมไปถึงคอนโซลทว่าเบาะได้รับการออกแบบให้เป็นรูปทรงใหม่ พรมด้วยวัสดุหนังสีทูโทนเทาสลับน้ำตาล และมาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกสไตล์รถนั่งอาทิเช่น ช่องปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารที่แถวตอนที่ 2 และตอนที่ 3 บริเวณเพดานรวมไปถึงมือจับแล้วก็ไฟส่องในจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแถวที่ 1 แถวที่ 2 ในส่วนแถวที่ 3 ยังไม่มี สำหรับขุมพลัง SUV Compact Size Mini เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรดีเซล ให้กำลังสูงสุด 149 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 343 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ และอีกหนึ่งขุมพลังเป็นเบนซิน 2.0 ลิตร 139 แรงม้า สำหรับ SUV ไซส์มินิบนพื้นฐาน Hilux กระบะแชมป์รุ่นนี้ ในไทยเองนั้นอาจจะมีรูปร่างที่แตกต่างออกไป เพราะว่าโตโยต้าก็ได้ยืนยันว่าจะใช้แพลตฟอร์ม Hilux กระบะแชมป์และมีรูปร่างที่แตกต่างจากรุ่นที่มีจำหน่ายอย่างอินโดนีเซีย แต่ในไทยยังไม่มีข่าวว่าจะมีการเปิดตัวสำหรับ SUV ไซส์มินิแต่เราก็ได้เห็นเค้าโครงสำหรับ SUV พื้นฐาน Hilux กระบะแชมป์ที่มีจำหน่ายอย่างอินโดนีเซีย และเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 15 ตุลา 2024 ที่ผ่านมา ส่วนไทยรอลุ้นว่าจะมีเซอร์ไพรส์ไหมสำหรับปลายปีนี้ SUV ไซส์มินิราคาต่ำกว่า 1 ล้านบาท เชื่อได้ว่าแพลตฟอร์มของไทยการออกแบบของทีมงานวิศวกรของไทยน่าจะดูดี แล้วก็สวยงามกว่าทางอินโดนีเซียแน่นอน เพราะว่าที่ไทยถือว่าขึ้นชื่อเรื่องการออกแบบไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ รวมไปถึงขุมพลังคนไทยเรียกร้องว่าอยากได้รุ่นขับ 4 หรือจะเป็นการทำรุ่น 4 ประตู ไม่ใช่ทำออกมาแค่ 2 ประตู ต้องรอติดตามสำหรับสาวกพี่โตลองคอมเมนต์มากันหน่อยครับว่ารุ่นใหม่ SUV ไซส์มินิบนพื้นฐาน Hilux กระบะแชมป์ในบ้านเราจะมีจำหน่ายภายในปลายปีนี้ไหม หรือต้องรอไปก่อนสำหรับ SUV รุ่นนี้ ซึ่งก็ได้เห็นไปแล้วว่าเขามีการผลิตจริงบนพื้นฐาน Hilux กระบะแชมป์ที่มีจำหน่ายในบ้านเรา ในส่วนของขุมพลังบ้านเราจะเป็นเครื่องยนต์เดียวกันกับ Hilux Champ ไหม ต้องรอติดตาม ยังไงก็ฝากคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ